นี่คือการสาธิตการแดกเหล้าแบบชนิดที่ว่าคุณลืมความแสบดากเลยทีเดียวเชียวนะครับ นี่คือแก้วเหล้านะครับ เราเติมเหล้าลงไป สี่สิบดีกรีเท่านั้นครับที่จะติดไฟ มันจะเริ่มติดไฟ ตรงนี้นะครับ โอ้โหปบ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  Fuck! Oh my god! เชื่อได้ว่าคุณจะลืมภรรยาที่บ้านนะครับ คิดถึงความแสบดากตรงนี้นะครับ โอ้ยมันเป็นอะไรที่เยี่ยมนะครับ โอเคครับผมวันนี้อากาศแจ่มใสครับ เหมาะสำหรับการถ่ายทำที่ดี Ragan skateboard โอเค bye bye
งึกงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงักเอ้ยงึกงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงักมันเป็นกระอึกกระอักมันเป็นจึกจึกจักจักมันเป็นอยากเดจักกักมันเป็นบ่คึกบ่คักตึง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 ต้อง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 จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน สองลงเสียงเลงมันเป็นสองลงเสียงเลง สองลงเสียงเลงมันเป็นสองลงเสียงเลงมันเป็นบลงบเลงมันเป็นกุโสบเข่งมันเป็นวินวินเซ็งเซ็งมันเป็นองลงเองเลงตึงตึงตึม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 จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน ถอนอย่างเดียว กินเรามาขึ้นมันมาซึนมาแกมมันก็ออมกะแอมมันงึกงึกงะงะขันได้มาถอนเราส่งวะส่งวะจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน ถอนแล้วจังสีสวง มันเป็นเสม มันเป็นอุอุอะอะ มันเป็นเสม มันเป็นอุอุ
วันนี้เรามาทำอะไรพี่
เชิญดูเลยครับ เป็นอะไรที่สุดโค้ยมากเลย
สวัสดีครับ ผมแม็กซ์ Skateboard Ragan skateboard สตูลนะครับวันนี้ผมจะมาสาธิตการกินเหล้าที่ชนิดที่แสบดากันทั้งครอบครัวกันเลยทีเดียวนะครับ เมื่อกี้คุณได้ชมรับชม part หนึ่งแล้วนะครับ นี่คือ part สองนะครับ เราจะแดกวอสก้านะครับ วันนี้เราจะไม่แดก
งึงงึงงักงัก
จอนนี่ยางนะครับจอนนี่
มันเป็นงึงงึงงัก
Black Label จอนนี่ Gold Label จอนนี่
มันเป็นงึ งงึงงักงัก มันเป็น
Red Label นะครับ
มันเป็นจึกจึกจักจัก
Red Label เราก็ไม่แดก Blue Label เราก็ไม่แดกนะครับ
มันเป็นอยากเตะจักกัก
วันนี้เราจะแดก
มันเป็นบอกคือบอกคัก
วิสกี้เออไม่ใช่วิสกี้ครับเป็นวอสก้าครับผมขอไปครับผม
วอสการ์ครับ
แดกครั้งนี้นะครับหมอนวดเนี่ยกรีดการ์ดกันเลยทีเดียวนะครับ
ตำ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 ต สีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้อง
รับรองว่าโอ้โห คุณไม่นวดทีไรเนี่ยหมอนวดเนี่ยโอ้โหชนิดนี้กรีดการ์ดมันจะมีไฟติดอย่างเงี้ยครับ แล้วคุณก็ซูดลงไปอย่างเงี้ยครับเงี้ยครับเงี้ยครับ
ลงลงเซงเลงมันเป็นทรงลงเซงเลง
เงี้ยครับ โอ้
ทรงลงเซงเลง
พระเจ้าแสบดัง
มันเป็นทรงลงเซงเลง
เออ
มันเป็นบอลลงบอเลง
โอ้โหมันแสบดังถึงชนิดที่แบบแสบดากเลยนะครับ
โซบเก่ง เป็นยึกยึกเซ็งเซ็งมันเป็นลงลงเอง
โอ้ลืมภรรยาที่บ้านเลยนะครับ แล้วเออคุณจะโอ้โหไม่อยากจะคิดเลยครับ
ตำ
มันจะเหมือนกับตอนที่คุณโดนเอาเออเพื่อนเอานิ้วยัดตูดนะครับ
จังสีมันต้องถอน จังสีมันต้องถอน จังสีมันต้องถอ
มันจะแสบดากชนิดที่โอ้ถึงแสบดังนะครับ
น
โอเคครับ วันนี้บรรยากาศดีเหมือนเดิมครับผมเหมาะสำหรับการถ่ายทำโอเคครับ bye bye Ragan skateboard ครับผม